สวัสดีครับ
ว่าถ้าคนร้ายถูกจับได้เมื่อไหร่เขาจะยอมลาออกไม่ใช่เหรอ
พระเครื่องยุนศึก
ผู้กำกับครับ
นำเสนอ
เรื่องนั้นขอให้ผมจัดการเองเถอะครับ
สิ่งล้ำค่า ของประเทศไทย นะครับ เป็นสิ่งสำคัญของสมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีครับ
ผู้กำกับครับเก็บงานสรุปเสร็จแล้วครับ
ที่ทำสืบสานวัฒนธรรม
โอ้เข้าใจแล้ว
หรือศิลปะวัฒนธรรม
ไปกันเลย
ของคนไทยสืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน วันนี้ขอนำเสนอ พระสมเด็จบางพรหมกุเกา พิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เก่าแก่ครับเขาเรียกกุเก่านะครับ บอกได้ง่ายๆ ชัดๆเจน เห็นง่ายดูง่ายจบง่ายนะครับ
ขอบคุณที่ทุ่มเทมาตลอดหัวหน้าโจ
เนื้อนี่สุดแล้วครับ สุดติ่งแล้วนะ
ผมบอกว่าจะไถ่บาปนี้เอง
ตอนได้มานี่ต้องบอกว่ายากมากครับนะครับว่า
เองก็รู้อยู่แก่ใจว่าคดีนี้มีเงื่อนงำ
เจ้าของเก่าจะให้ได้นี่ก็ยากเย็นแสนเข็ญอยู่พี่นะครับพระดูง่ายครับ
ไม่เชื่อผมเพราะผมเป็นอาชญากรเหรอ
ฉันมาทำงานสายสืบเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์
พิมพ์ดูง่ายครับเนื้อก็ดูง่ายๆเก่าง่ายเลยครับ
ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ คุณบอกฉันตั้งแต่แรกว่า
พิมพ์ใหญ่ๆอย่างนี้มีหลักล้านนะครับดูเนื้อนะครับ
คุณมีแนวโน้มจะทำร้ายคนรอบข้างเพราะอาการป่วยของคุณ
นี่ครับ
ฉันคงไม่ต้องทำแบบนี้ เราทุกคน ตามสืบคดีนี้ได้ก็เพราะคุณ
เนื้อดิครับ
เรื่องนั้นฉันซึ้งใจคุณมาก
ใครทำได้แบบนี้มาขายผมก็ได้นะ ถ้าบอกว่าเก๊นะครับ
แต่จากนี้ ขอให้เราจัดการเองเถอะ
พระดูง่ายมากครับ ง่ายเลยแหละ
พอคัง
นะครับ เนื้อจัดจ้านมากครับ น่าจะเป็นพื้นฐานสุดท้ายนะครับ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เนื้อชั้นสุดท้ายของพระสมเด็จแล้ว
คุณควรขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ให้เวลาคุณ
นะครับ เข้ามาดูศึกษาดูครับ
ได้ไถ่บาปที่เคยก่อไว้
นะครับ ราคามีนะครับ อยู่ที่ว่าคนชอบหรือไม่ชอบ นะ พระแท้แฝงอยู่กับคนที่หัวใจแท้ๆครับ
พอคัง
นะครับ หัวใจพี่เท่งอย่างเงี้ยครับแท้ๆนะครับ
พอคัง
นะ บอกพระแท้ต้องยอมรับมันได้ครับ นะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้สร้างภาพ
พอคัง พอคัง
ไม่ได้เห็นแก่ตัว
ผู้กองนะ
นะครับ ความจริงคือความจริง
ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ฉันก็ยังยืนยันคำเดิม
รักในสิ่งที่เป็นความจริงครับ
ผมรู้ว่ามันยากที่ต้องร่วมงาน
ซื่อสัตย์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเฮ้ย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 
กับคนที่เสียความไว้ใจ แต่ว่า เขารับปากแล้วว่าจะชดใช้บาปของตัวเอง
นะครับ ก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้พระเครื่องระศึกด้วยนะครับถูกใจ
ที่สำคัญไม่มีใครรู้เบาะแสในคดีนี้ไปมากกว่าเขาอีกแล้ว
ใช่เลยตรงใจของทุกท่าน
ไม่ผิดเลยค่ะ ก็ได้ข่าวยิงอองกันเองหน้าสอนอ
กดแชร์เลยครับขอบพระคุณครับ
ถ้าสืบพบราย
สวัสดีครับ
ว่าถ้าคนร้ายถูกจับได้เมื่อไหร่เขาจะยอมลาออกไม่ใช่เหรอ
พระเครื่องยุนศึก
ผู้กำกับครับ
นำเสนอ
เรื่องนั้นขอให้ผมจัดการเองเถอะครับ
สิ่งล้ำค่า ของประเทศไทย นะครับ เป็นสิ่งสำคัญของสมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีครับ
ผู้กำกับครับเก็บงานสรุปเสร็จแล้วครับ
ที่ทำสืบสานวัฒนธรรม
โอ้เข้าใจแล้ว
หรือศิลปะวัฒนธรรม
ไปกันเลย
ของคนไทยสืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน วันนี้ขอนำเสนอ พระสมเด็จบางพรหมกุเกา พิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เก่าแก่ครับเขาเรียกกุเก่านะครับ บอกได้ง่ายๆ ชัดๆเจน เห็นง่ายดูง่ายจบง่ายนะครับ
คุณที่ทุ่มเทมาตลอดหัวหน้าโจ
เนื้อนี่สุดนะครับ สุดติ่งแล้วนะ
ผมบอกว่าจะไถ่บาปนี้เอง
ตอนได้มานี่ต้องบอกว่ายากมากครับนะครับว่า
เองก็รู้อยู่แก่ใจว่าคดีนี้มี เงื่อนงำ
เจ้าของเก่าจะให้ได้นี่ก็ยากเย็นแสนเข็ญอยู่พี่นะครับพระดูง่ายครับ
ฉันเชื่อคุณความของอาชญากร
ฉันมาทำงานสายสืบเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์
พิมพ์ดูง่ายครับเนื้อก็ดูง่ายๆเก่าง่ายเลยครับ
ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ คุณบอกฉันตั้งแต่แรกว่า
พิมพ์ใหญ่ๆอย่างนี้มีหลักล้านนะครับดูเนื้อนะครับ
คุณมีแนวคิดจะทำร้ายคนรอบข้างเพราะอาการป่วยของคุณ
นี่ครับ
ฉันคงไม่ต้องทำแบบนี้ เราทุกคน ตามสืบคดีนี้ได้ก็เพราะคุณ
เนื้อเลยครับ
เรื่องนั้นฉันซึ้งใจคุณมาก
ใครทำได้แบบนี้มาขายผมด้วยได้นะถ้าบอกว่าเก๊นะครับ
แต่จากนี้ ขอให้เราจัดการเองเถอะ
พระดูง่ายมากครับง่ายเลยแหละ
พอคัง
นะครับเนื้อจัดจ้านมากครับน่าจะเป็นพื้นฐานสุดท้ายแล้วครับเนื้อชั้นสุดท้ายของพระสมเด็จแล้ว
ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คุณควรขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ให้เวลาคุณ
นะครับเข้ามาดูศึกษาดูครับ
ได้ไถ่บาปที่เคยก่อไว้
นะครับ ราคามีนะครับอยู่ที่ว่าคนชอบหรือไม่ชอบ นะ พระแท้แฝงอยู่กับคนที่หัวใจแท้ๆครับ
พอคัง
นะครับ หัวใจพี่เท่งอย่างเงี้ยครับแท้ๆนะครับ
พอคัง
นะ บอกพระแท้ต้องยอมรับมันได้ครับ นะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้สร้างภาพ
พอคัง พอคัง
ไม่ได้เห็นแก่ตัว
ผู้กองนะ
นะครับความจริงคือความจริง
ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ฉันก็ยังยืนยันคำเดิม
รักในสิ่งที่เป็นความจริงครับ
ผมรู้ว่ามันยากที่ต้องร่วมงาน
ซื่อสัตย์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเฮ้ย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 
กับคนที่เสียความไว้ใจ แต่ว่า เขารับปากแล้วว่าจะชดใช้บาปของตัวเอง
นะครับ ก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้พระเครื่องนาศึกด้วยนะครับถูกใจ
ยุติธรรมไม่มีใครรู้เบาะแสในคดีนี้ไปมากกว่าเขาอีกแล้ว
ใช่เลยตรงใจของทุกท่าน
ไม่ผิดเลยค่ะ ก็ได้ข่าวยิงออกกันหน้าสอนอ
กดแชร์เลยครับขอบพระคุณครับ
ถ้าสืบพบ